แล้วก็ฟังครับ
ฮะ
รับบุญ รับบุญ
รับบุญ
รับบุญนะ
ใช่
รับแล้วก็รับบุญเสร็จแล้วก็ฟังธรรม
เออฟังธรรม ฟังจริง
ฟังธรรม
เออเขาเขาสอนครับ
หมดจะฟังธรรมแล้ว
แล้วก็
รอ
ฉันเพล
ฉันเพลนะอาหารต้องตอนเพลมีอะไรบ้าง
อ่ะ
ไก่
เออ
ไก่อะไรก็ไม่รู้
ไก่ KFC เหรอ
ไม่ใช่ ก็แค่ข้าวมันไก่แหละ แต่มันเป็นข้าวที่มันไม่ใช่ข้าวมันไก่
ก็เปิดแมสได้ดิก็อยู่ในบ้านอยู่ในวัดเราไม่มีใครอยู่แล้วนี่อยู่กันสองรูปไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่เขาไม่ให้เปิด ไม่ได้อยู่เป็นสองลูก
ไม่ใช่
ก็
หลายคนเลยอยู่
อ๋อ แสดงว่ามีมีสามเณรรออยู่ข้างนอกอีกเยอะเลย <laughs> รออยู่ใช่ไหม
ไม่ได้แค่สองลูกไม่ได้แค่
อ๋อ แล้วฟังธรรมะธรรมะธรรมะอ่าอะไรมั่งแม่อยากรู้ อ่า ลองพูดไอ้ไอ้โยมแม่ฟัง
ฟังเรื่อง การเกิดของมนุษย์
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเนนไดมอนด์พูดก่อน การเกิดของมนุษย์อ่ะ เดี๋ยวให้เอเอดาเตรียมเรื่องไว้
ไม่มันมีเรื่องอสงไขยด้วยมหากาพย์
โอ้ดี
กับการเกิดของพระเจ้า การเกิดอสุญญกัปกับสุญญกัปมีอีกเยอะอะจำไม่ได้อะ
เอาสักหน่อยนึง เอาพูดแบบเป็นเรื่องอ่ะ
กับเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่ริวอ่ะ ก็
เกิดแล้วไปใช่
ก็การเกิด
เออหนึ่งกับใช่ไหมหนึ่งกับหนึ่งกับ
วัน
กับหนึ่งกับหนึ่งกับคือโลกที่ตั้งอยู่และเสื่อมไป
หลังครับ
เอากล้องมาตรงๆหน้าไอ้ด้าหน่อยดิอะไรไม่เห็นนะ เออเออเออเอาเนี่ยเออเอากล้องไม่เป็นไรแต่หมายความว่าอ่าถอยหลังไปนิดนึงก็ได้เออจะได้มองเห็นทั้งสองรูป โอเค เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้ได้ อ่ะเอาไอ้ด้าพูดก่อน
หนึ่งกับคือโลกตั้งอยู่และเสื่อมไปนะ
ตั้งอยู่และเสื่อมไป
เขาก็จะแบ่งเป็นเค้กสี่ก้อนก้อนแรกคือโอสี่อสงไขยใช่ก้อนแรกคือโอสี่อสงไขย
ที่ว่าหกสิบสี่ไม่รู้ว่าหน่วยเป็นอะไร
ใช่โอสี่อสงไขย
ที่จริงมันนับไม่ถ้วนอ่ะมันมากกว่านั้น
ใช่มันนับไม่ได้
ใช่อสงไขยนับไม่ได้ใช่
ที่รู้ยุคยุคหน้าภาษียังไม่ตายคือหนึ่งกับกระแส
เจ็ดแสน
หนึ่งมหากาพย์เกษตรแสนละ
หนึ่งอสงไขยเจ็ดแสนมหากาพย์
เออหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งอสงไขยเกษตรแสนมหากาพย์
ก็คืออีกสิบสามอีกสิบสาม
ยุคหน้า ใช่
โอ้อย่างงี้สามเณรก็เรียนรู้อนาคตหมดแล้วเด็
ใช่ แล้วก็เรียนดูอันนี้อันนี้มันเรียนนอกรอบถามเพื่อนถามพระอาจารย์ว่า
ใช่
การนั่งสมาธิเนี่ยมันช่วยอะไร
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าช่วยให้
คือ
ให้มีญาณอ่ะ
ไม่นะคะก็เออทำให้โกรทฮอร์โมนหลั่ง
ให้มันช่วยให้มีญาณญาณต่างๆ ช่วยให้มีแบบเอ้ยช่วยให้มีแบบสามารถแบบมีคาถาบินได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การนั่งสมาธิไปเรื่อยๆแต่มันต้องเห็นก่อนสามารถชวนอารมณ์ได้
ใช่
ไปสวรรค์ได้
ถอดเราถอดการคิดได้
อ๋อ ท่อง ท่อง ท่องจักรวาล
ใช่
เราเราเราสามารถถอดการคิดได้
แต่เราคือมีสองกาย กายหยาบกับกายละเอียด
อ่า ตอนนี้สามเณรเป็นกายหยาบหรือกายละเอียดตอนเนี้ย
กายหยาบ
กายหยาบ
อ่า ถ้าถ้าสามเณรล่องหนได้เนี่ย แสดงว่ากาย
กายละเอียด
อ่าถอดถอดจิต
มันต้อง ต้องนั่งสมาธิก่อน
ใช่
ใช่เราต้องเข้าสมาธิให้
ต้องนั่งไปเรื่อยๆอะก็กว่าจะเห็นกายละเอียดก็อีกนานอะต้องมันต้องมีบุญมาก
ก่อน
อ้าวสามเณรบวชก็มีบุญอยู่แล้ว
ใช่ใช่เลยหนูฟังเรื่องจากคุณยายหนูฟังเรื่องจากคุณยายที่ยายเป็นเหมือนเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อมาเทียว
อ๋อ คุณยายจันทร์เป็นพระอาจารย์